สวัสดีค่ะทุกคน เดี๋ยวอายาจะพาทุกคนไปเปิดประสบการณ์การนั่งรถไฟ 20 ชั่วโมงที่ประเทศสวีเดนกันนะคะ คลิปนี้เราก็จะนั่งจากทางภาคใต้ของสวีเดนไปทางภาคเหนือนะคะ ซึ่งเราอยู่ที่เมืองเยนเชอปิงนะคะ แล้วเราก็จะไปเมืองที่ชื่อว่า Gällivare นะคะ มันจะอยู่แบบว่าทางเหนือมากๆของสวีเดน ซึ่งระยะทางก็ประมาณ 1,400 กว่ากิโลเมตรนะคะ ก็เกือบเท่าๆกับจากเหนือสุดของประเทศไทยไปใต้สุดของประเทศไทยนะคะ เดี๋ยวอายาจะถ่ายให้ดูว่าเป็นยังไงกันบ้าง เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ อายาลืมบอกนะคะว่าทริปนี้นะคะก็จะมีไป 4 คนค่ะ ก็คืออายาปัญญาแม่แล้วก็โทนี่นะคะ อายาจะให้ดูบรรยากาศค่ะ อันนี้คือเป็นสถานีรถไฟนะคะ แม่ <laughs> และอันนี้ก็เป็นกระเป๋าของพวกเรานะคะ อันนี้คืออาหารทั้งหมดเลยนะคะ จะเป็นพวกขนมแล้วก็อาหารที่เราจะกินนะคะ เป็นเสบียง อันนี้ก็เป็นกระเป๋าเสื้อผ้านะคะ อันนี้ก็จะเป็นกระเป๋าพวกใส่ iPad ใส่กล้องใส่อะไร แล้วก็อันนี้ก็ปัญญานะคะ กับกระเป๋าของเขาปัญญา อันนี้เป็นรถไฟคันแรกที่เราจะไปกันนะคะทุกคน เราจะนั่งรถไฟ 3 คันด้วยกันนะคะวันนี้ รถไฟขบวนแรกก็คือ Västtågen เราจะขึ้นจาก Jönköping ไปที่ Skövde ค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะขึ้นจาก Skövde ไปที่สต็อกโฮล์มที่เป็นเมืองหลวงของสวีเดนนะคะ เสร็จแล้วก็จะเป็นสต็อกโฮล์มไปที่ Gällivare ค่ะ คนเยอะ
แม่ได้เยอะ
อ๋อ สวัสดีค่ะทุกคน เดี๋ยวแอร์จะมารีวิวนะคะว่า บนรถไฟนอนที่ประเทศสวีเดนมีอะไรบ้าง นี่ค่ะ เราก็จะมีอ่างล้างมือล้างหน้านะคะ แล้วก็จะมีแก้วน้ำเล็กๆแบบนี้ค่ะ เอาไว้ที่จะบ้วนปากนะคะแอร์คิดว่านะ แล้วก็มีนี่ค่ะน้ำเปล่าเอาไว้ดื่มด้วยนะคะ เพราะว่าเราดื่มน้ำจากก๊อกนี้ไม่ได้ค่ะ แล้วก็จะมีที่ชาร์จแบตตรงนั้นนะคะ แล้วก็ไฟ แล้วก็มีกระจกค่ะ อันนี้ก็จะเป็นที่เอาไว้ล็อกห้องเวลาเราไปที่คาเฟ่หรือว่าไปห้องน้ำหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นเอาไว้เปิดห้องอาบน้ำค่ะ แล้วก็เอาไปล็อกด้วยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นหน้าต่างค่ะ จริงๆแล้วมันเป็น3เตียงนะคะ แต่ว่าเรามา2คนแล้วก็เอาเตียงตรงกลางเก็บค่ะ จะได้มีที่เพิ่มด้วย อันนี้ก็จะเป็นบันไดค่ะ ถุงเท้าใครคะเนี่ย โอ้โห ทำทุกที่ให้เป็นบ้านนะคะ แต่คือแบบมันแคบมาก ดูทางเดินแทบไม่มีเลย แล้วก็ ทุกคนคะ เรากำลังจะไปซื้อน้ำร้อนมาใส่มาม่ากันค่ะ เพราะว่าเราจะกินมาม่าแล้วก็ดู Netflix กันด้วย เดี๋ยวแอร์จะถ่ายให้ดูนะคะว่าเขามีขายอะไรบ้าง ของกินเยอะมาก เอาอีกค่ะ มันยังไม่ถึงเสร็จเลย So เย้ คือน้ำเปล่าตรงนี้มันไม่ค่อยสะอาดนะคะ เดี๋ยวอายาจะใช้ cleanser ที่
I love you, Aya.
Love you too. อายาจะใช้ cleanser ที่เอามา ด้วยนะคะ
I love you, Aya.
Love you too. คือแบบว่า โอ้โห สุดยอดนะคะ คือวันนี้เหนื่อยมาก เดินทางแบบว่า แทบทั้งวัน ก็มาดูกันนะคะว่าอาจจะนอนหลับได้ไหม อันนี้นี่ค่ะมาสก์หน้า เพราะว่าพรุ่งนี้มันจะหนาวนะคะ แล้วมันก็จะผิว
Aya. Aya.
หยอ
Jag älskar dig.
Jag älskar dig med. อย่าอิ่มอ่ะ เนี่ยค่ะทุกคน เราจะมาสก์หน้านะคะ เพราะว่าพรุ่งนี้คือมันจะหนาวมากๆ แล้วหน้าเราก็จะแห้งมากๆนะคะ แอร์ก็เลยจะมาสก์หน้าไว้คืนนี้นะคะ Good morning. Good morning. Hej hej, god morgon. ของเยอะมาก ตอนนี้นะคะ อีกไม่กี่นาทีเราก็จะถึง Gällivare แล้วค่ะ ตื่นเต้นไหมคะ
Yeah, baby, yeah.
ข้างนอกคือหิมะเยอะมากเลยค่ะทุกคน แอร์ไม่แน่ใจว่าทุกคนจะเห็นไหมอ้าว กดกล้องผิดเอาไหม เดี๋ยวซูมให้ดู คือหิมะเยอะมากๆมากๆ
Hej Aya.
Hej.
Hej Tanja.